วัสดีครับพบกับผมนะครับเซียนเต้หากินซื่อๆครับพี่น้องเอาครับผมมื้อนี้พามาใส่บ่วงครับผมนี่บ่วง มื้อนี้มาหากินไก่เตอร์ครับพี่น้อง มาเกือบแบบ เกือบข้ามจังหวัดเลยก็ว่าได้ครับพี่น้อง นี่ครับผม ทางมือซ้ายผมนี่สิเป็นจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมส่วนทางมือขวาของผมนะครับสิเป็นจังหวัดปราจีนบุรีครับพี่น้องโอ้ย เขตกับเขตปราจีนฉะเชิงเทราครับพี่น้องนี่ครับ แต่ผมย่างเลยพ้นนี่ไปก็สิเป็นฉะเชิงเทราเลยพี่น้องไปครับผมเดี๋ยวสิพาไปหากินอยู่ จังหวัด ข้ามจังหวัดครับพี่น้อง ไปครับ โอ้ขาเจ้าหัวเกี่ยวเข่าไปครับพี่น้อง หมายนี่ผมเล็งไว้โดนแล้วครับแต่วันนี้มีเวลามาเพราะว่า มายามใดเพิ่นก็ยังเกี่ยวเข่าไปทันแล้ว เรียบร้อยครับพี่น้องผมข้ามจังหวัดเรียบร้อยแล้วครับย่างข้ามจังหวัดครับผม สุดยอดป่ะครับนี่ครับผมเลยพ้นนี่มาก็คือผมข้ามจังหวัดแล้ว เอาพี่น้องไป หาไส้บวงหาหมองไส้บวงกันดีกว่าครับบ่ครับมาหากินอยู่จังหวัดอื่นนะครับผมหากินขาจังหวัด เดี๋ยวผมสิเบิ่งเลาะนี่ไปก่อนเลย เลาะนี่ มันนี่บ่วงเอามาบ่หลายปานไหนครับผมสามสิบกว่าหลังครับ โอ้ ว่าเป็นตามีนะพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปหาเบิ้งคนน่ะข้างหน้าคนดีกว่าไป จะหมานบ่หมานนะครับ โอเคครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ ย่างหา หอยมาจักพักกันแล้วครับผม ก็ยังบ่พอเลยครับพี่น้อง เอาสิครับเดี๋ยวผม ขอย่างหาก็แล้วผมเดี๋ยวมาพ้อกันอีกเทื่อนึงตอนมายามมื้ออื่นเช้าครับผมพ้อกันมื้ออื่นครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องไปครับผมมายามบวงครับโอ้มันนี่อากาศยังเย็นเลยครับพี่น้องเอ้ย ผมใส่ไว้บ่หลายครับเมื่อวานนี้ ใส่ไว้ได้บ่จักหลังเองครับเพราะว่า ผมย่างหาจนค่ำเลยพี่น้อง ย่างหาใส่ได้จักหลังสิบหลังหอดหรือบ่ดุ มาหากินไกล สิหมานหรือบ่หมานครับเป็นรุ่นน้ำกันครับพี่น้อง ผมใส่ไว้พ้นเดี่ยวไหมพ้นเดี่ยวนี้อื้อ อหย่างวะ เออเสียงนกกระจาบไหม นี่นกกระจาบอยู่ป่านี่ เสียงเลย โอ้หนาวครับ นี่ครับพี่น้อง ด้านหน้าของผมเนี่ยเห็นภูเขาครับ นี่ครับผมจังหวัดฉะเชิงเทราอยู่ตรงนี้เขาเอิ้นว่าเขาหินซ้อนครับพี่น้อง เออเขาเอิ้นว่าเขาหินซ้อน โอ้ไม่ตำขา อุ้ยเสียงไก่ป่าเสียงไก่ป่า มีไก่ป่าอยู่แถวนี้ นี่ครับพี่น้อง ผมใส่ไปพ้นหน้านี่ครับเห็นไหมครับ เห็นอยู่หรอกเนาะ เพราะว่าเนี่ยผมย่างหาแถวๆฝั่งนี้แล้ว มันบ่มีไหมครับ หาไหนก็บ่มีบ่มีเลยอ่ะ บ่มีคลองบ่มีฮู สิหมานบ่ครับไปลุ้นนำกันพี่น้อง ถ้าว่าหมานก็อย่าว่ากันเด้อครับผม มาหากินต่างถิ่นต่างทาง ได้ตัวหนึงก็ถือว่าคุ้มแล้วนี่มาไกลเลยนี่ โอ้เย็น เดี๋ยว เบิ่งนี่ก่อนพี่น้อง โอ้ยเป็นไงบ้างหนอ อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวพี่น้อง ถือกันนี่พี่น้อง โอ้ นี่ แลนสนบวงครับ มีโตมีโตมีโต เดี๋ยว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  มีโตอยู่มีโตอยู่พี่น้อง นี่สนบวง โอ้ โอ้นี่ โอ้ เอาเอาเอา อยู่ใส่อีกตรงหนึ่ง ผมใส่ไว้นี่หลังหนึ่งมาติ อย่าว่าไม่ใส่อะนี่หักไม้ไว้อยู่ นี่ใส่ไว้นี่แล้วนี่ หักไม้ไว้อยู่นี่นี่ โอ้ บ่ธรรมดาเด้นี่ โอ้ น้องเอ้ย บวงหูดไปเลยครับพี่น้อง มันน่าสิบ่แม่น แม่นตัวใหญ่หลายครับเป็น หนูท้องขาวหรือบ่ อึบอึบโอ้ย โอ้ จังไดนี่ ยังไงนี่ เสียงหยังเสียงหยังเสียงหยัง อู้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง หนึ่งแต้ม ตายคอหลอครับพี่น้องเอ้ย โอ้หมดเจาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ อืม อึ๊บเออ โอ้ ใส่งามเลยพี่น้อง ตายครับผม หนึ่งแต้ม เเดี๋ยวผมว่าได้ใส่ไปแค่ อันนี้นะผมใส่ไปหลายอยู่เลย เดี๋ยวหาก่อน ต้องหาเบอร์ดีๆครับพี่น้อง โอ้ นี่มันเป็นโพนโพนหนูเลยพี่น้อง มีหูมีหอยเต็มเลย ถือตัวหนึ่ง เอา เดี๋ยวต้องหาเบอร์ให้ดีพี่น้อง นี่ แต้มแรก ใส่ถุงไว้ ได้แต้มเดียวก็คุ้มแล้วพี่น้องมาหากินไกลเติบ มองนี้ว่าวิ่งเลย เดี๋ยว หา ว่าผมใส่ไว้หลายอยู่ได้หมองนี้ หรือว่ามีซ้ำนี่หึ บ่แม่นหรอกมั้งนี่ โอเคครับพี่น้องตอนนี้ผมอยู่บ้านนะครับ พอดีว่าตอนที่ผมถ่ายอยู่อยู่ตอนที่ผมไปยามหนูอ่ะกล้องมันตัดเองครับผมวิดีโอมันตัดเองพอผมกลับบ้านมาเบิ่งวิดีโอมันก็สุดแค่ตอนที่ผม หาย่างหาบ่วงอยู่ตรงโพนอยู่อะครับ กะ สำหรับคลิปนี้กะฝากไว้ส่ำนี้ครับผมถ้าชอบกะฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ด้วยครับผมพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณครับ